มารีวิวเป็นลำโพงเพราะว่าแบงค์ทีอินวันนะคะเกี่นะคะจะเป็นอย่างน,นี้เราก็ดึงออกมาแล้วก็จะมีเป็นจกอย่างนี้เสียบอันนี้ฝั่งหนึ่งนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็เสียบเข้าไปในมือถือของเราแล้วเราก็ว่าย่างนะะี้ค่ะก็ะะเปิดเพลงเล่นได้เลย มันล็อกสกรีนไว้อยู่นะคะล้วก็เลย